สวัสดีครับ วิถีกรุงเทพกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำวิดีโอมานานครับ เนื่องจากไป ปฏิบัติงาน นอกพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ครับ ก็ เลยไม่ค่อยได้มีเวลานะครับ ก็วันนี้ได้ กลับมาเข้าสู่กระบวนการปกติเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ ในส่วนของ พืช นะครับที่ เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้แอดมินทำคลิปก็คือเรื่องของมะนาวนะครับ นั่นก็คือมะนาว แป้นทวายเมืองกาญจน์โคตรดกนะครับ หรือแป้นทวายโคตรดกนั่นเองนะครับ ครับก็ ต้น มะนาวที่แอดมินปลูกมานี้ก็ 3 ปีแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับตั้งแต่เดือนเมษามาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มะนาวแพงนะครับ แอดมินก็จะปลูก ไว้นะครับ แต่ว่าจะปลูกในกระถาง นะครับ กระถาง 12 นิ้วถึง 15 นิ้วนะครับ ต้นก็จะไม่โตมากเนื่องจากว่ามีพื้นที่จำกัดนะครับ แต่ว่า อันนี้ 3 ปีผ่านไปก็ คุณสมบัติที่เขามีนะครับมาอย่างยาวนานต่อเนื่องก็คือเรื่องของความดกนะครับ ก็ภาพรวมก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ กิ่งก้านก็จะโดนตัดออกบ้างนะครับ เพื่อให้มันไม่โตมากนะครับ แต่ว่า เรื่องของผลผลิตนะครับ หรือว่าผลของเขาเนี่ยก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็แทบจะทุกกิ่งที่ตัดแต่งนะครับ จะเห็นว่ามีค่อนข้างเยอะ นะครับ ส่วน ความดกแล้วก็ลูกเล็กลูกใหญ่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ก็ช่วงที่แอดมินไม่ค่อยมีเวลาก็อาจจะให้ปุ๋ยน้อยไปหน่อย ลูก ก็ยังดกอยู่นะครับ แต่ว่า ต้นของเขาก็จะได้ปุ๋ยน้อยไปหน่อยก็ ลูกก็จะไม่ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ เป็นอยู่ในกระถางก็ยังอันนี้กระถาง 12 นิ้วนะครับ ก็มีลูก แอบอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ก็หลายลูกทีเดียวนะครับ ซึ่ง อันนี้มีอีกนะครับ ดังนั้นพันธุ์นี้ก็จะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ปลูกมะนาวไม่ค่อยเก่งนะครับ เนื่องจากว่า เป็นพันธุ์ที่ สามารถให้ผลผลิตนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อให้เขา ให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ มีน้ำนะครับ ลูกใหญ่นะครับ ก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับแบบปุ๋ยที่ง่ายที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น ปุ๋ยขี้วัวก็ได้ครับ สามารถที่จะใส่เป็นแบบ เติมน้ำลงไปนะครับ แล้วเอาน้ำมาลดนะครับ เพื่อให้เขาออกดอกผลนะครับ หรือว่าจะใส่ไปที่โคลนคลุม นะครับ ก่อนใส่ก็น่าจะมีเศษใบไม้แห้งหน่อยนะครับ เพื่อคลุมนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีถ้าท่านใดมีกำลังซื้อก็ สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น สูตรเสมอหรือถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นสูตรที่ตัวกลางหรือตัวท้ายสูงกว่าตัวหน้า นะครับอันนี้ก็จะเป็น เขาก็ยังมีดอกมีผลให้เก็บผลผลิตไปนะครับช่วงที่มะนาวแพง นะครับช่วงนี้พืชผักหลายชนิดก็แพงครับไม่ว่าจะเป็น มะนาวแตงกวา นะครับพืชผักอื่นๆเพราะว่ามันจะมีอากาศแปรปรวนนะครับจาก สภาพอากาศที่ ช่วงนั้นก็ร้อนจัดเลยครับช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนเข้ามานะครับแต่ว่าต้นไม้ก็จะปรับสภาพไม่ทันราคาก็ยัง สูงอยู่นะครับ แต่ว่าข้อดีของการปลูกมะนาวคือมันปลูกครั้งหนึ่งก็เก็บ ผลผลิตไว้ได้ค่อนข้างนานนะครับก็จะไม่เหมือนพวกแตงกวาหรือถั่วฝักยาวนะครับ ซึ่งอาจจะต้องมีรอบของการเก็บผลผลิตแล้วก็การปลูกใหม่นะ อันนี้ต้นมะนาวทุกต้นนะครับของแอดมินเนี่ยก็3 ปีนะครับ3 ปีนะครับ ก็ ถือว่าโต ค่อนข้างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ จำกัดพื้นที่ในการปลูกนะครับก็ อาจจะทำให้เขาโตได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่ดีก็คือว่าแม้ว่าต้นจะไม่โตแต่ว่าก็มีลูกทุกกิ่งทุกต้นเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ คือเรียงกันอยู่นะครับเรียงกันอยู่ก็จะมีประมาณ 1 2 3 4 5นะครับมีอยู่6ต้นนะครับก็มี ลูกทุกต้นนะครับให้หมุนเวียนการเก็บนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดมีพื้นที่น้อยก็ อาจจะปลูกสัก2ต้นก็พอนะครับดูนะครับนี่ก็จะเป็นพวงแอบอยู่ อันนี้ก็ประมาณโอ้ นี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ ประมาณ7ลูกนะครับเนี่ยพวงเดียว7ลูกนะครับก็ห้อยตรงเตงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็6ลูกนะครับแล้วก็มี ลูกเล็กลูกน้อย นะครับตะมุตะมิกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมนะครับมาอัปเดตนะครับว่ามะนาวพันธุ์นี้ก็ยังตอบโจทย์นะครับแม้ว่าเวลาผ่านไปส่วน มะนาวพันธุ์อื่นๆของแอดมินก็ไม่ค่อยได้ปลูกแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีพื้นที่น้อยแล้วก็ ผลผลิตนะครับเมื่อเทียบกับการลงทุนในการปลูกนะครับไม่ค่อยคุ้มค่านะครับยังไงก็ ถ้าจะปลูกไว้ทานนะครับ พันธุ์นี้ก็แนะนำนะครับเพราะว่ามันก็อย่างที่บอกครับ ขยายพันธุ์ไปตรงไหนนะครับก็มี คนที่นำกิ่งพันธุ์ไปก็ถ่ายคลิปให้ดูเขาก็มีลูก มีผลทุกต้นนะครับถ้าเกิดเราเอาใจใส่โดยเฉพาะการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ง่ายสุดก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายประมาณนี้ครับขี้ไก่ขี้หมูก็ได้ครับก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ มะนาวแป้นทวายเมืองกาญจน์โคตรดก นะครับให้เห็นว่าคุณสมบัติอันโดดเด่นของเขาก็คือออกผลผลิตทั้งปีนะครับเป็นแบบออกดอกทวายนะครับก็ยังคงคุณสมบัติที่ดีเช่นนั้นอยู่นะครับซึ่งแสดงให้เห็นนะครับผ่านมา3 ปีก็เก็บผลผลิตได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะช่วงมะนาวแพงหรือไม่แพงเราก็มีผลผลิตมะนาวเก็บไว้กินได้ตลอดปี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ